สวยสวยสวย
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับวันนี้ก็ พาเมียมาเที่ยวเขาตะเงาะครับตรงนี้ก็จะเป็น เขาตะเงาะนี้อยู่ที่ จังหวัดสระแก้วอำเภอคลองหาดนะครับทุกคน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซน สวนสตรอเบอรี่นะครับ เดี๋ยวเรามาชมภาพด้วยกันนะครับทุกคน ศิลามานี่มาเร็ว
ใช่ลูก
ใครที่ยังไม่เคยเจอต้นสตรอเบอรี่นะครับอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นต้นสตรอเบอรี่นะครับผม นี่ครับ ก็อยู่ในสวนก็จะเป็นสตรอเบอรี่หมดเลยนะครับผม ศิลาอย่าไปจับนะลูก นี่ครับ
ว้าว
สวนฝั่งนู้นก็จะเป็นดอกไม้
สวยอ่ะสวย ปะละล่า
มามานี่ลูก อย่าไปจับนะลูก อย่าไปจับอย่าไปเด็ดนะ มานี่เลย
จุดเช็คอิน ว้าว สวยมากเลยอ่ะพ่อ
มามานี่ครับพ่อ
อ่ะสวยมาก
เอา
มาไป
ฮะ มานี่เร็ว
เออ
มานี่หน่อย
เออ อ่ะถ่ายรูปนิดนึง
โอ้สาเอ้ย
อือ
นี่ไงกระเป๋าอ่ะ ครับ
ไปยืนข้างบนก็ได้ลูก
มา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  มายืนกับพ่อ
ให้ลูกยืนข้างบนเลยพ่อ
ไม่ไม่
สวย
แม่แม่ดอก
เออเดี๋ยวแม่ซื้อให้ เดี๋ยวแป๊บนึง อ๋อหนูอยากไปเด็ดเองเหรอ ยังไม่มีลูก <laughs> เอ้าไม่ได้ถ่ายลูก มองเล้าภาพหน่อยดิ
สวยไหมครับทุกคนตรงนั้นก็เห็นเขาตักธงไหมครับทุกคนอ่ะธง เขาปักธงทำอะไรตรงนั้นอ่ะ ว้าวโอ้อันนี้บรรยากาศตอนเช้าน่าจะสวยมากเลยอ่ะ
อืม
ตอนเช้าน่าจะมีหมอกกว่านี้ อันนี้ก็มีหมอกนะแม่ใช่ไหมอ๋อควันอันนี้
อืม
<laughs> ควันที่เขาเผาอ่ะ เดี๋ยวซื้อซื้อต้นเอาไปปลูก
នោះទិញស្ទ្រូប៊េរីកូនញ៉ាំមកនេះនេះ
ขอบ้านสตรอเบอรี่ด้วยไหม
អូវាឃើញគេចូលទៅបេះបង
เจ้าของเขา
อันนี้เจ้าของ ก็เขาไปตัดมาขายลูก เราไปตัดเองไม่ได้ไม่ใช่ของเราเราต้องไปซื้อ โอ้โห โอ้โหโอ้โหก่อนมันขอถ่ายรูปด้วยพ่อ เนาะ พ่อ น้องโมกอดมีขอถ่ายรูปด้วยนะโน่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 
นะ
โน่ดูดิ
แม่กับลูกเลย
เป็นคนขอถ่ายรูปด้วย
แม่ขายตัวนี้สิบบาทเลย
เออ
หนูหลบหนูหลบ
โอ้โห น่ารักน่ารัก
เขาเริ่มเบื่อแล้วเขาเริ่มเบื่อแล้ว
อือฮึ
เขาเริ่มเบื่อคนไทยแล้วล่ะ อืมเขาเริ่มเบื่อไทยแล้ว ไทยแลนด์
อะไร
แม่เอาไปปลูกสองไทยแลนด์เริ่มเยอะ
อืม
แม่ไปไหน
ซื้อไข่มอกอดด้วยบ้าง
แม่ขอห้าสิบบาท
อ้าวเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวพ่อหยิบเอาเอง กระเป๋าช้าง ตามปูปลาร้าเมื่อกี้อะค่ะ
สวัสดีครับทุกคน
บรรยากาศห้องน้ำ
บรรยากาศห้องน้ำยังเนาะ